สงสัยแกก็คงจะตายเร็วๆนี้นี่แหละ อะไรกัน ฉันสู้มันไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยไปดีกว่า โอเคมันตายไปแล้วไปดีกว่า โอ้ย อะไรกัน ทำไมฉันยังไม่ตายเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไม่ตายอีก อะไรกัน เมื่อกี้ ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนจะหลับไปแล้วเหมือนจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใครมาช่วยฉันกัน โอ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่มันปืนของไอ้ต้นกล้านี่หว่า ไอ้ต้นกล้าอยู่ไหนงั้นไหนๆก็ขอลองใช้ปืนเลยละกันเห็นใช้บ่อยเหลือเกิน ปืนนี่ก็ดูโหดดีนะ แล้วว่าแต่ข้างหน้านี่มันทำอะไรวะเนี่ย เข้าไปดูหน่อยละกัน จึบจึบจึบกระโดดกระโดดกระโดดเลยเอ้ย เฮ้ยในขอลองยิงสิไอ้ปืนนี่มันใช้ยังไง โอ้ยโอ้โหโอ้โหใช้งานได้ดีเลยนะเนี่ยว้าว โอ้ วิชุบชุบวิ เป็นปืนที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยแถมดีกว่าปืนฉันหลายเท่าเลย เดี๋ยวนะนั่นใครอ่ะ คุณเป็นใครครับ ฉันชื่อว่าเจเจ ช่วยฉันลงไปก่อน โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวยิงแต่นี่เชือกให้ เดี๋ยวยิงตัดเชือกกัน ยิงตัดเชือกกัน ปีตัดเชือกตัดเชือกเลย ยิงตัดเชือกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่คุณคือใครครับอ๋อผมชื่อว่าเจเจครับ อ๋อ ไม่รู้จัก อ๋อไม่รู้จักไม่เป็นไรครับ เป็นไรนะครับหยิบอาวุธก่อน ชึบ หยิบอาวุธก่อน อาวุธสิ ปึ๊บ โอเคนะครับผมวันนี้ช่วยผมมากเลย แล้วว่าแต่คุณโดนใครจับ อ๋อไอ้เจ้าตัวนั้นมันชื่อว่าตะวันครับ ฮะ คือใครอีกเนี่ย อ๋อคุณคือคนที่ไหนครับเนี่ย อ๋อผมไม่ใช่คน แล้วว่าแต่นี่มันที่นี่มันที่ไหนครับอ๋ออาณาจักรไมลอนครับ อาณาจักรไมลอนคืออะไรครับ เอ้าไม่รู้จักเลย <coughs> งั้นก็ ว่าแต่ เมืองหลวงมีเมืองหลวงไหม มีครับมีครับชื่อว่าเลลอน ไมลอนเมลอนเลลอนอันนี้เลยครับ งั้นช่วยพาผมไปหน่อยครับ ได้ครับตามมาทางนี้เลยทางนี้ทางนี้เลย โอเคครับโอเคครับ ไป เอาล่ะตามฉันมาโอเค อ๋อนี่มาถึงในเมืองแล้วนะอ๋อนี่เอา ตำรวจทอดราชาไกนี่นะ เจฉัน เกือบลืมนายไปเลยนะเนี่ยนายคือ องครักษ์เก่าของผมฉันใช่ไหม อ๋อใช่ครับทำไมเหรอ อ๋อฉันแค่ถามไม่เฉยไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อ๋อครับ โอ้นั่นใครเหรออ๋อนั่นคือราชาไกราชาคนใหม่ของอาณาจักร เจอกันก็ไม่ทักทายเลยงั้นเหรอเจเจ อ๋อทำไมด้วยทำไมผมต้องทักทายครับ ให้ทำตัวเย็นชาเหมือนเดิมเลยนะ ใครล่ะ อ้าวก็บอกไปแล้วไง งั้นไปกินข้าวหน่อยไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ อ๋อไม่เป็นไรครับผมอิ่มอยู่แล้ว อ๋อ นั่นนายยังตามล่าไอ้เจ้าตะวันไม่เลิกเลยหรืองั้นล่ะ ไม่ครับมันเคยทำร้ายครอบครัวของผมทำไมผมต้องละเว้นมันล่ะ ละเว้นมันบ้างมันเก่งกว่านายไม่ใช่เหรอ แล้วไงครับผมตายผมก็ไม่เสียดายหรอก โอเคโอเค งั้นผมไปแล้วนะครับ โอเคไปละ งั้นนายก็อยู่ตรงนี้แหละคุยกับราชาไกไปก็ได้ โอเคโอเค ไปละ แล้วว่าแต่นายเป็นใครนะ อ๋อสวัสดีครับท่านราชาผมชื่อว่าไอซ์จอน อ๋อแล้วท่านคือราชาไกใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ สนใจกินข้าวไหมฉันเลี้ยง อ๋อเราไม่รู้จักอะไรนี่จะเลี้ยงข้าวกันซะแล้วแม่ฉันใจดีนะฉันมีตังค์อยู่แล้วสนใจกินไหม ได้ครับได้ครับ โอเคตามฉันมาได้เลยโอเค วี